สวัสดีค่ะ วันนี้ขอแนะนำกระบะพันแกร่ง ขับดี มีเทคโนโลยีแน่น ๆ กับ MG Extender สี่ ประตูรุ่น GRAND X สองจุดศูนย์ เกียร์ออโต้ กระบะที่ให้มากกว่าความแกร่งเพราะทั้งหรูทั้งขับสบาย คันนี้มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า ขับเคลื่อนลื่น ๆ ด้วยเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ภายในหรูหรากว้างขวางพร้อมจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay แอร์ดิจิตอลเย็นฉ่ำทุกที่นั่ง เบาะหนังสีน้ำตาลสวย หรูดูแพง ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็ม ถุงลมนิรภัย หก ใบ กล้องถอยหลัง ระบบช่วยเบรก ควบคุมการทรงตัวครบเลยค่ะ กล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา เซ็นเซอร์กะระยะช่วยจอดด้านหลัง ระบบกุญแจ Immobilizer ระบบ iSmart สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย สั่งเปิดปิดระบบปรับอากาศ เครื่องเสียง โทรออกและรับสาย ระบบนำทาง ระบบสั่งงานบนหน้าจอ ระบบนำทางพร้อมรายงานจราจรเรียลไทม์ แนะนำร้านอาหารที่พัก เลขาส่วนตัว iCall โทรออกรับสายในกรณีฉุกเฉิน ระบบสั่งงานบนสมาร์ทโฟน ระบบสตาร์ทระบบขับเคลื่อน เปิดระบบปรับอากาศ ล็อก ปลดล็อกประตู วางแผนการเดินทาง Travel Plan ระบบ Find My Car ระบบตรวจสอบสถานะรถยนต์ ระบบเล่นเพลงออนไลน์แบบสตรีมมิ่ง เรียกได้ว่าครบทุกฟีเจอร์ที่รถกระบะควรมีเลยค่ะ คันนี้ออกห้างราคาป้ายแดง แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ถูกลงไปเกินครึ่งราคา ขายเพียง สี่แสนต้นเท่านั้น ใครมองหากระบะ สี่ ประตูที่หล่อ แรง คุ้ม พร้อมใช้งานทั้งครอบครัวและงานบรรทุก ต้องคันนี้เลยค่ะ สนใจติดต่อศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย ห้า โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 เก้า หนิงค่ะ